สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับพบกับณัฐกันรายวันนะครับวันนี้ตรงกับวันเสาร์นะครับที่ สิบเอ็ด นะครับเดือนธันวาคมแล้วนะฮะในวันนี้ไม่มีฤกษ์งามยามดีนะครับซึ่งวันนี้แน่นอนว่านะครับใครที่ทำกิจกรรมอะไรต่างๆนานาก็บางคนอยู่ต่างจังหวัดแล้วหรือว่าเดินทางไปไหนมาไหนนะครับอันนี้ต้องเตือนนิดนึงนะว่าเพราะว่ามีเพื่อนเรานะครับ ก็มีท่านหนึ่งเขาบอกว่า เพิ่งถอยรถนะครับจากในโรงรถตัวเองนะครับแล้วก็ไปเหยียบนะครับเหยียบ สัตว์เลี้ยงของตัวเองนะครับ สุนัขหรือแมวหรือก็ตามของตัวเองนะครับก็เลยทำให้แบบยังเสียใจนะครับก็เหยียบลูกแมวของตัวเองนะเพราะฉะนั้นท่านที่เลี้ยงนะครับเลี้ยงสัตว์ในบ้านนะฮะแล้วจะถอยรถทั้งเอาเข้านะครับหรือว่าจะถอยออกอะไรพวกนี้นะครับดูดีๆนะฮะบางทีเราอาจจะเคยเห็นคลิปนะครับบางทีไม่ใช่แบบเป็นสัตว์หรือบางทีเป็นแบบเด็กอะไรเงี้ยนะบางทีเราก็ไม่เห็นนะครับตอนถอยก็ไม่มีเนี่ยก็เห็นเห็นอยู่นี่ฮะแต่หันหน้าไปแวบนึงนะครับเข้าเกียร์นิดนึงนะครับไม่รู้เลยว่าเด็กวิ่งมาพอดีเงี้ยนะครับฉะนั้นก่อนจะถอยหน้าถอยหลังนะครับก้มดูดีๆนะว่ามีสิ่งใดที่ยังมีชีวิตอยู่รอบๆรถหรือเปล่านะครับหรือว่าระหว่างรถที่จะถอยเข้าถอยออกอะไรพวกนี้นะครับอย่าไปอยู่แนวเดียวกับหน้ารถหรือหลังรถนะเพราะว่าบางทีมีเหตุสลดที่มันน่ากลัวนะครับก็ต้องเตือนเตือนไว้ก่อนนะอ่าโอเคนะครับผมเคยเจอนะไปต่างจังหวัดนะครับนานแล้วนะครับก็ไปจอดรถเนี่ยก็ข้างทางฟุตบาทนะครับก็รู้สึกยังไงไม่รู้นะรู้สึกตึงหงิดตึงหงิดนะฮะก็เลยก้มลงไปดูรถนะครับใต้ท้องไม่มีอะไรครับแต่ว่าตรงล้อเนี่ยมันมีเหมือนกับเรือใบเรือใบคือพวกตะปูที่มันบิดนะครับประมาณนี้แหละนะฮะอยู่ ตรงล้อเลยนะครับแล้วก็มีรถมาจอดติดข้างหน้าเลยนะครับยังไงก็ต้องถอยหลังออกนะครับเพราะนั้นถ้าไม่ได้ก้มดูเนี่ยเต็มเต็มเหมือนกันนะก็เลยเออทันรู้สึกไปตึงหงิดตึงหงิดก็เลยออกงั้นช่วงนี้ก็ขับรถขับอะไรก็ตามระมัดระวังกันหน่อยละกันนะครับโอเคแล้วก็เรื่องของเลขมงคลนะครับในช่วงวันนี้นะครับมีดังนี้ฮะมีเลขหนึ่งนะครับเลขหกนะครับเลขแปดนะครับแล้วก็เลขสามนะครับส่วนเลขที่ไม่ถูกโฉลกวันนี้คือเลขสี่นะฮะแล้วก็สีที่ถูกโฉลกนะครับวันนี้นะก็เรียงลำดับเลยนะครับวันนี้คือสีดำนะครับสีต่อมาคือสีฟ้านะครับสีต่อมานะครับคือสีชมพูนะครับแล้วสุดท้ายคือสีแดงนะครับส่วนสีที่วันนี้ไม่ค่อยใช้หรือเลี่ยงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าหรือว่าเป็นอะไรก็ตามนะครับก็สีเขียวนะครับคือไม่ค่อยใช้กันนะครับ แล้วก็นี่ผมทำคลิปนี้นะครับเพราะว่า บางคนไปไหว้พระนะครับในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์แบบนี้นะครับผมก็จะนึกถึงนะครับเพราะว่าบางคนชอบมันมีเพื่อนๆถามมาแหละผมก็เลยทำเป็นคลิปนี้ไว้นะครับบอกว่า เคยติดหนี้กรรมนะครับกับใครบางคนมาก่อนนะอืมก็บางคนก็อย่างที่บอกครับอาจจะเคยทำร้ายใครนะครับหรือไปโกงใครมาหรือว่าอาจจะทำให้ใครแบบมีความเสียใจนะครับหรือว่าจะเคยไปหักอกใครนะครับหรือทำให้ใครทั้งเข้าใจถูกหรือเข้าใจผิดนะครับและปัจจุบันคนนั้นเขาไม่ได้อยู่แล้วบางคนอาจจะไม่อยู่เพราะว่าตามตัวไม่เจออย่างที่สองคืออาจจะไม่ได้มีชีวิตอยู่แล้วนะครับหรือว่าบางคนอาจจะ รู้จักแหละแต่ว่าไม่กล้าไปลำเลิบพูดว่าจริงๆเราคาใจเรื่องนี้นะเราเคยไปทำอะไรเธออะไรเงี้ยนะครับเพราะว่าบางคนเขาก็พยายามลืมในสิ่งที่ เคยมีประเด็นต่อกันนึกออกไหมฮะแล้วเราไปสะกิดแผลนะครับแทนที่เขาจะให้อภัยเขากลายเป็นเศร้าใจอีกเพราะฉะนั้นบางทีมันก็เลยกลายเป็นว่าใครที่ติดหนี้กรรมนะครับไม่ว่าคนหรือสถานที่สถานที่บางแห่งนะครับบางคนอาจจะเคยไปวัดแล้วอาจจะเคยไปหยิบนะครับอะไรขึ้นมานะอ่ามันก็ก็เรียกว่าเป็นหนี้กรรมเหมือนกันนะครับจริงๆนะถ้าเอาตามหลักเลยนะคุณอาจจะเห็นมะม่วงนะครับร่วงในวัดนะครับเออหยิบไปทานดีกว่าจริงๆก็ผิดนะเออเพราะอะไรอ่ะมันก็เป็นมะม่วงที่มันร่วงแล้วเนี่ยมันคือในเขตอาวาสพุทธาวาสนะครับมันเป็นเขตสงฆ์นะครับอะไรก็ตามมันอาจจะย่อยสลายในสิ่งนั้นเป็นปุ๋ยที่ดีของวัดนั้นก็ได้แต่คุณเอามาเนี่ยคือยกตัวอย่างเฉยๆนะฮะฉะนั้นมันคือเศษวิบากกรรมสมัยเขาเรียกว่าเวลาที่ ช่วงสงกรานต์เขายังมีการก่อกองทรายไงเขายังถือว่าเหยียบนะฮะทรายออกจากวัดนะครับเขาเลยเอาทรายเข้ามาในวัดเพื่อทดแทนคือเพราะฉะนั้นก็เรียกว่าผมเลยทำคลิปนี้ครับใครที่มีรู้สึกติดหนี้เวรหนี้กรรมกับใครนะครับแล้วหรือกับสถานที่ใดนะครับแล้วไม่สามารถที่จะไปคุยกับคนคนนั้นได้หรือสถานที่นั้นได้ครับก็ใช้วิธีนี้แหละทำเพียงลำพังได้นะครับโดยที่ไม่ต้องตั้งบารมพิธีอะไรใหญ่โตนะครับเราอยู่คนเดียวแล้วว่าแก้ด้วยตัวคนเดียวนี่แหละนะครับแก้อย่างไรก็ลองไปอ่านตามคลิปนี้นะครับแล้วก็ลองเข้าไปฟังดูนะครับใช้ตัวเราหรือว่าใช้กับคนใกล้ชิดเราก็ได้นะถ้าเราไม่มีประเด็นอะไรแต่ว่าแฟนเราหรือว่าลูกเราหรือว่าคุณพ่อคุณแม่เราหรือเพื่อนเรานะครับมีประเด็นอะไรกับใครนะครับลองแนะนำเขาได้นะครับเผื่อเขาเรียกว่าหนามยอกอกนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะได้ถอดออกจากความรู้สึกจากใจสักทีนะครับโอเคลองไป ดูคลิปนี้ได้นะครับ เข้าไปในช่อง VCOCONUT กันนะครับแล้วเข้าไปใน playlist นะครับผมจะอยู่ในน่าจะอยู่ในหมวดของความเชื่อนะประมาณนี้ครับโอเคนะฮะ ก็คงจะเดี๋ยวว่ากันอีกทีนะครับใครที่ออกไปต่างจังหวัดนะครับแล้วก็เอ่อเรียกว่าลดน้ำหนักอยู่นะครับเหมือนวงเล็บนิดนึงนะต้องขอประเด็นนิดนึงเพราะว่าบางคนบอกไปต่างจังหวัดแล้วก็มีเขากินของอะไรกันเต็มที่เลยนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะอดอาหารอยู่แล้วก็ระวังเรื่องน้ำหนักตัวอยู่ก็จะไม่กินอะไรเลยนะครับแล้วก็จะทุกข์ใจเพราะว่าทุกคนก็กินกันหมดนะครับพยายามนะฮะกินนิดๆหน่อยๆได้นะอย่าไปซีเรียสนะครับเดี๋ยวคุณค่อยกลับมาแล้วค่อยอดอีกทีก็ได้นะครับไปเที่ยวมีความสุขแล้วนะครับทั้งกายทั้งใจนะครับแล้วก็อิ่มใจอิ่มบุญแล้วก็ต้องอิ่มพุงด้วยนะครับโอเคนะฮะลาไม่ลาสิ ดูดวงสิบสองราศีกันต่อครับกรกฎสิงห์กันครับเริ่มที่กรกฎก่อนนะครับวันนี้คนกรกฎวันนี้ขลุกขลักคลุกคลักนะครับอะไรที่ทำอยู่เนี่ยหรือกิจกรรมที่ทำนะครับมันดูขลุกขลักดูมีปัญหานะครับแต่ว่าไม่ใช่ว่าแก้ไม่ได้มันก็แก้ได้นะเพียงแต่ว่ามันก็ต้องรู้ว่าเออวันนี้ดูมันอะไรมันไม่ค่อยเป็นใจสักเท่าไหร่นะครับถ้า เป็นไปได้นะครับในช่วงนี้เรียกว่ามีสตินิดนึงแล้วก็ใจเย็นๆเยอะหน่อยนะครับรวมไปถึงการไปไหนมาไหนทำอะไรก็มันอาจจะมีคนขัดใจบ้างนะครับไม่ทำให้เราราบรื่นสักเท่าไหร่นักอะไรประมาณนี้นี่เองครับฉะนั้นวันนี้ก็เรียกว่าอารมณ์ประมาณว่ามันขลุกขลัก แค่นั้นเองนะอย่าอธิบายเขาว่าขลุกขลักเนี่ยแต่ละคนมันก็ขลุกขลักแตกต่างกันแล้วกันเนาะแต่ว่าไม่ใช่เรื่องใหญ่นะครับอย่าไปซีเรียสเลยแต่ว่าให้รู้ไว้แต่ข้อดีอย่างครับเป็นเรื่องของการเงินนะครับค่าใช้จ่ายนะครับยังพอที่จะหมุนได้ขึ้นเรื่อยๆนะแล้วก็มันมีดวงการใช้จ่ายจุกจิกครับจุกจิกในนี้คือหนึ่งกินนะครับเที่ยว ซื้อของนะครับจำเป็นซื้อของที่จำเป็นนะแล้วก็เรื่องของการออกงานสังคมนะครับบางทีจะนัดหมายเพื่อนฝูงหรือว่าใครก็ตามนะครับฉะนั้นค่าใช้จ่ายวันนี้มันจะเป็นค่าใช้จ่ายแบบ หลายๆอย่างรวมๆกันนะส่วนใครที่ทำธุรกิจหรือว่าใครทำงานในช่วงวันนี้นะครับเขาว่าขลุกขลักมันก็เลยทำให้การทำงานมันเห็นผลชัดเจนหน่อยนะครับมากกว่าการใช้ชีวิตทั่วๆไปเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ต้องระมัดระวังงานหลุดตกหล่นหรือว่ามีปัญหากับเพื่อนร่วมงานอะไรด้วยนะครับหรือว่าเหนื่อยๆยุ่งๆพอสมควรนะ แต่โดยรวมภาพรวมผมว่าดาวนะครับหรือว่าดวงมันไม่เสียมันก็กลายเป็นว่ารู้สึกหงุดหงิดบ้างนั่นเองนะครับแล้วก็ความรักนะฮะในช่วงวันนี้มันอึดอัดนะครับมันมีอะไรที่ไม่ค่อยได้ดังใจนะเพราะฉะนั้นวันนี้เรื่องต่างๆเงินงานความรักเอาจริงๆแล้วดูทรงไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นักนะเพียงแต่ว่ามันก็ยังดีที่หนึ่งแก้ปัญหาได้ข้อสองยังดีที่อารมณ์คนราศีกรกฎเป็นคนคนอารมณ์เย็นนะครับในระดับนึงแหละแล้วข้อสามค่อนข้างปรงกว่าสมัยก่อนเยอะถ้าเป็นสมัยวัยรุ่นด้วยเป็นสมัยที่แบบรุ่นๆกว่านี้นะฮะเมื่อหลายๆปีก่อนเนี่ยคุณแรงกว่านี้อีกถ้าเจอปัญหาอะไรก็จุกกระจิกหรือว่ามีคนกวนประสาทอะไรบางทีคุณสวนหนักกว่าเดิมหรือว่าออกอาการมากกว่านี้เพียงแต่ว่าช่วงนี้เหมือนกับวุฒิภาวะมันโตขึ้นนะครับมันก็เลยกลายเป็นว่าเออวันนี้มันก็แค่นี้เองนะฉะนั้นเจ๋งๆนะครับเจ๋งเก่งขึ้นนะครับฉะนั้นคนราศีกรกฎวันนี้ประคองประคองชีวิตหน่อยละกันเนาะแล้วก็อย่าไปคาดหวังกับอะไรใครนักแล้วก็ทำอะไรที่เราอยากทำซะถ้ามีปัญหาก็ช่างมันค่อยๆแก้ไปทีละเรื่องแค่นี้หมดวันแล้วนะแล้วก็เรื่องของ สุขภาพร่างกายนะครับในช่วงวันนี้ วันนี้ระวังเจ็บคอร้อนในวันนี้ร้อนในเน้นเน้นเรื่องปากและฟันนั่นเองนะครับเจ็บคอร้อนในมีเสมหะนะแล้วก็อย่างช่วงนี้เหนื่อยง่ายนะครับแน่นหน้าอกเหนื่อยง่ายต้องระมัดระวังนิดนะแน่นหน้าอกนี่บางทีไม่ค่อยดีนะสัญญาณแปลกๆนะครับแล้วก็ท่านอยู่ในวัยสวนะครับในช่วงวันนี้ที่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษคือเรื่องของ ขี้หลงขี้ลืมวันนี้จะหลงหลงลืมลืมนิดนิดหน่อยนะครับและอีกอย่างในช่วงวันนี้คือปัญหาเรื่องของดวงตาสายตาจะมีปัญหาเพิ่มมากขึ้นนะครับเจ็บตาเคืองๆตาอะไรประมาณนี้นะครับโอเคต่อมา ชาวราศีสิงห์บ้างนะฮะนี่ผู้เกิดในราศีสิงห์นะครับในช่วงวันนี้นะครับมุมดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องของการแก้ปัญหานะครับต่างๆนานาก็จะแก้ได้มีโอกาสที่จะ เรียกว่าอะไรล่ะ อะไรวุ่นๆมันจะดีมันจะมันจะแก้สำเร็จนะครับวันนี้เป็นวันของการแก้ปัญหาวันนี้เป็นวันที่คนมาขอความช่วยเหลือวันนี้เป็นวันที่ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จในระดับที่เราค่อนข้างพึงพอใจวันนี้เป็นวันที่มีโอกาสที่จะได้ข่าวอะไรฟลุกๆหรือว่าแก้ปัญหาได้แบบจบง่ายๆเลยหรือว่าอย่างบางทีมันมีอะไรที่มันยากๆมันก็ง่ายประมาณนี้นะฉะนั้นผมบอกว่าคนราศีสิงห์วันนี้ค่อนข้างจะจะสนุกกับการทำงานหรือสนุกกับการใช้ชีวิตแล้วก็มีเรื่องดีๆมีข่าวดีๆแล้วก็ได้อยู่กับคนที่เราใกล้ชิดนะครับ ก็โอเคแหละนะว่าไปมันก็ไอ้ปัญหาอะไรเข้ามากระจุกกระจิกนะครับคุณแก้ได้นะครับเผลอๆวันนี้ได้เจอคนที่ที่อยากเจอด้วยหรือว่าคนที่ไม่ได้เจอกันมานานด้วยหรือว่าจะคุยกันทางทางโซเชียลอะไรก็ได้นะครับวันนี้ถ้าที่ต้องระมัดระวังเหรอถ้าผมดูนะครับมันจะเป็นเรื่องของบาดเจ็บนะครับหรือ ป่วยไข้ไม่สบายเล็กๆน้อยๆไม่ค่อยสบายนี่สบายตัวอย่างที่สองครับช่วงนี้ขี้รำคาญนะครับฉะนั้นมันจะรำคาญใครที่ชักช้าใครที่ยืดยาดใครที่ ทำอะไรก็อืดอาดอะไรพวกนั้นคุณจะรำคาญคนเหล่านี้มากกว่านะครับแล้วก็ประการต่อมาในช่วงวันนี้ครับมุมดาวเกี่ยวข้องกับการ ความรักนะครับวันนี้ความรักดีนะครับการทำอะไรร่วมกันนะครับหรือว่ามีกิจกรรมร่วมกันค่อนข้างจะมีความสุขแล้วก็ประสบความสำเร็จด้วยนะครับข้อดีอย่างครับในเรื่องความรักคือใครที่โสดนะครับการพูดคุยอะไรกับใครก็มีความสุขดีมีความเรียกว่ามีข่าวดีๆหรือว่าคุณไปจีบเขานะครับเขาก็เหมือนก็คุยดีด้วยหรืออย่างน้อยก็ คุยและมีความสุขนี่ฉะนั้นความรักวันนี้ดีแล้วกันนะในมุมต่างๆสิ่งที่ต้องระมัดระวังเรื่องความรักนะครับสำหรับคนที่โสดนะครับหรือคนที่เพิ่งคุยกับใครสักคนหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นแบบเพศที่เป็นเพศหญิงก็ได้นะต้องบอกก่อนนะครับว่า บางทีมันเป็นวันที่อารมณ์และฮอร์โมนมันมันมันวิ่งรอบตัวได้หรือว่าอีกอย่างคือถ้าสมมุติ เอางี้ดีกว่าจะอ้อมทำไมเนี่ยระวังเรื่องเสียตัวนะครับก็บอกงี้นะครับสมมติคุณไปไหนมาไหนก็ต้องระมัดระวังเรื่องของไปกับแฟนไปกับคนที่เราใกล้ชิดนะครับบางทีมันยังไม่สนิทอะไรนักนะก็ต้องระมัดระวังอารมณ์มันจะพาไปบรรยากาศมันจะพาไปนะครับประมาณนี้แหละบางทีผมก็จะอ้อมไปอ้อมมามันก็ไปไหนก็ไม่รู้เขาลกเขาพงกันเนาะเอาตรงๆนะครับระวังเสียตัวนะครับสำหรับวัยนะครับต้องบอกนะไม่ใช่แบบโอ้รุ่นสวรุ่นนี้แล้วไม่เป็นไรหรอกมั้งอาจารย์นะครับก็เอาอะไรก็ได้นะที่เรายังกลัวเรื่องนี้อยู่ก็ถ้าไปไหนมาไหนก็ต้องระมัดระวังแล้วกันนะครับแล้วก็เรื่องของสุขภาพร่างกายครับที่ต้องระวังคือการปวดท้องจุกเสียดแน่นท้องใครที่อยู่ในวัยสวระวังความดันกับท้องผูกท้องเสียด้วยนะครับต่อมาชาวราศีกันนะฮะในช่วงวันนี้นะครับมุมดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำอะไรก็ตามเริ่มที่จะมีข่าวดีๆช่วงประมาณบ่ายแก่ๆไปแล้วนะครับเรียกว่ามุมดาวนะครับ อ่าแล้วก็องศาดาวเริ่มที่จะส่งผลดีต่อตัวเราแล้วก็มีโอกาสที่จะ แก้ปัญหาต่างๆนานาที่มันคาราคาซังในช่วงที่ผ่านมาได้นะครับแล้วก็มันมีข่าวดีๆอะไรที่เรารอคอยอยู่เนาะผมว่าช่วงบ่ายแก่ๆไปละ เริ่มที่จะเป็นเวลาของ กันบ้างแล้วนะครับแต่ว่าช่วงเช้าถึง บ่ายทั่วไปนะครับมันจะขลุกขลักมันจะดูอึดอัดมันจะดูเหนื่อยๆมันจะดูขี้เกียจมันจะดูขลุกขลักขลุกคลิกอะไรกันนะครับอืมขลุกคลิกนี่มันเหมือนก๋วยเตี๋ยวเนาะเพราะฉะนั้นอ่าก็เนี่ยแหละครับก็บ่ายไปบ่ายแก่ๆไปแล้วมันเริ่มจะเข้าที่เข้าทางแล้วแล้วก็เรื่องการเงินนะครับมันจะมีข่าวดีๆเรื่องการเงินนะครับหรือว่าอย่างน้อยเขาว่าข่าวดีๆบางทีการซื้อข้าวของอะไรแล้วก็รู้สึกว่ามันถูกใจพอใจมันก็เป็นข่าวดีๆเกี่ยวกับเรื่องของเงินทองหรือรายได้รายจ่ายอะไรพวกนี้นะครับก็โอเคนะผมว่ามันแก้ปัญหาได้นะครับฉะนั้นช่วงนี้มุมดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินแล้วก็เรื่องของการงานนะครับมันจะเริ่ม เรียกว่ามาแรงตอนปลายนะครับฉะนั้นช่วงบ่ายแก่ๆไปแล้วนะครับนี่แหละเริ่มที่จะเข้าที่เข้าทางหรือว่าหวังผลต่างๆที่เราอยากให้มันสำเร็จนะครับแต่ว่าถ้าใครทำอะไรช่วงเช้าๆถึงสายๆหรือว่าช่วงกลางวันก็ ขลุกขลักเยอะหน่อยนะครับแล้วก็ต่อมา เรื่องของความรักล่ะ คนที่โสดนะครับก็มีโอกาสนะที่จะใกล้ชิดนะครับบางทีเขาว่าใกล้ชิดมันได้ทั้งทางกายแล้วก็ทางใจนะบางทีความรู้สึกทางความรู้สึกนะครับที่ผูกพันนะครับกับคนที่เราคุยด้วยแล้วก็คนที่เราคบหาหรือว่าคนที่เรารู้สึกดีด้วยนะครับมันก็เรียกว่าค่อยๆแนบแน่นขึ้นเรื่อยๆนะครับแนวโน้มก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะแล้วก็เพราะฉะนั้นก็มีโอกาสที่จะ ใกล้ชิดทางใดทางหนึ่งนะครับความรักดีแหละแล้วก็คนที่มีคู่มีแฟนหรือมีคนที่เรารักและผูกพันอยู่แล้วนะครับในช่วงวันนี้มุมดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องของความรักเลยนะครับมีโอกาสไปไหนมาไหนด้วยกันทำอะไรร่วมกันนะครับมีอะไรที่เป็นคู่ร่วมกันหรือว่าช่วยเหลือหรือให้อภัยกันและกันนะครับหรือเป็นไอเดียเป็นที่ปรึกษาให้แก่กันและกันได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับประมาณนี้เนาะความรักค่อนข้างดีแหละถ้ามีปัญหาอะไรเดี๋ยวก็จะคุยก็เคลียร์กันได้นั่นเองนะ แล้วก็ต่อมา สุขภาพร่างกายครับที่ต้องระมัดระวังคือการ จะเรียกว่าท้องเสียนะครับระวังวันนี้อาหารอาหารจะทำให้ป่วยได้ง่ายและอาหารทำให้เราอ้วนได้ง่ายเพราะฉะนั้นระวังเรื่องอาหารจะทำให้เรารู้สึกว่าป่วยทางใดทางหนึ่งนะครับป่วยร่างกายคือเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายหรือป่วยทางใจรู้สึกว่าโอ้โหมันช่วงนี้ลดน้ำหนักไม่ลงสักทีอะไรประมาณนี้นะครับแต่บางคนก็แปลกนะทานเท่าไหร่ก็ไม่อ้วนก็มีนะครับทานเยอะมากเลยระบบเผาผลาญเขาดีมากนะครับ แต่บางคนทานนิดเดียวนะครับโอ้โห ไปเลยนะครับไปไกลเลยนะฮะเพราะฉะนั้นก็แล้วแต่คนวันนั้นเราเรามัดระวังเรื่องอาหารการกินแล้วก็น้ำหนักตัวด้วยนะครับแล้วส่วนท่านที่อยู่ในวัยสวนะครับในช่วงวันนี้มุมดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องของ เอ่อจะเรียกว่าคนใกล้ชิดป่วยไข้ไม่สบายด้วยก็ได้นะครับบางทีแฟนเราหรือว่าลูกหลานหรือเป็นเพื่อนฝูงเรานะครับเราจะได้ข่าวคนที่เรารู้จักป่วยไข้ไม่สบายนะครับแล้วก็การใช้เงินช่วงนี้มันจะหมุนเงินติ้ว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 หนักมากเลยแล้วก็เรื่องของเอ่อเรื่องสุขภาพร่างกายครับวันนี้จะเป็นปัญหาเรื่องเข่านะครับเข่ากล้ามเนื้อหรือข้อทั้งหลายนะครับข้อเข่าข้อบ่าไหล่แล้วก็อะไรล่ะ ก้นกบประมาณนี้นะครับจะเป็นการเรื่องการปวดนะครับฉะนั้นวันนี้ก็ save save ร่างกายหน่อยแล้วกันนะครับมาดูบทสรุปนะครับในคนราศีกรกฎนะครับคิดทำสิ่งใดครับมีโอกาสจะสำเร็จนะครับในช่วงวันนี้มีโอกาสที่จะ แต่ว่ามันต้องมีปัญหาก่อนนะจำไว้นะครับวันนี้ปัญหาจะเกิดก่อนอยู่เสมอมันจะมีอะไรให้ให้เราค่อยๆแก้ไปทีละเรื่องทีละเรื่องอยู่เสมอนะครับวันนี้ก็จะบอกว่าถามว่า สำเร็จไหมสำเร็จนะครับแต่ขลุกขลักนะครับวันนี้ต้องอดทนหน่อยละกันนะครับผลมันโอเคแหละแต่ว่ากว่าจะได้ผลที่โอเคมันวันนี้วุ่นวายหน่อยละกันเนาะโอเคทำใจหน่อยละกันแล้วก็เสน่ห์คนราศีกรกฎครับวันนี้เสื้อผ้านะครับวันนี้ทูโทนสองสีนะครับวันนี้แต่งหน้าอ่อนๆแล้วก็ใครสายมูวันนี้พกเข้าของเครื่องใช้อะไรบางอย่างที่มันมันวาวใครที่มีเครื่องประดับนะครับเน้นความมันวาวและสะท้อนแสงได้นั่นเองนะครับต่อมาคนราศี สิงห์นะครับในช่วงวันนี้กิจกรรมที่ทำนะครับความรักดีนะครับแล้วก็มีความรักที่ดีแล้วก็ลึกซึ้งกันมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับรวมไปถึงเรื่องของการแก้ปัญหาต่างๆนานาก็จะแก้ได้วันนี้จะหงุดหงิดกับคนบางคนหรือหรือว่า คนรอบตัวบางคนละกันนะครับระวังเรื่องอารมณ์ละกันมันจะมีคนที่ปั่นเราหรือทำให้เราแบบหงุดหงิดนะครับทำให้เราไม่ไม่ค่อยได้อย่างใจ ประมาณนี้นะเลยทำให้เราหงุดหงิดได้นะครับกับอีกอย่างหนึ่งคือ เสน่ห์ของราศีสิงห์นะครับวันนี้เสื้อผ้าสีเข้มๆไว้นะครับเน้นความเข้มเลยเข้มอีกแล้วนะอืมแล้วก็อีกอย่างครับหรือทูโทนสองสีก็ได้นะครับคนราศีสิงห์ประมาณนี้แหละแล้วก็วันนี้ถ้าใครแต่งหน้าวันนี้แต่งหน้าเข้มๆได้ครับแล้วก็ใครสายมูนะครับในช่วงวันนี้พกเข้าของเครื่องใช้อะไรที่เกี่ยวข้องกับบุพการีของเรานะครับแล้วก็ต่อมาท่านที่อยู่ในราศีกันนะครับในช่วงวันนี้มุมดาวเกี่ยวข้องกับการแก้ปัญหาต่างๆนานาก็เรียกว่าแก้ได้นะครับแล้วก็วันนี้มันขลุกขลักอย่างหนึ่งคือ ช่วงเช้าถึงบ่ายนะครับจะมีปัญหาแต่ช่วงบ่ายแก่ถึงจะสำเร็จนะครับฉะนั้นทำอะไรที่เท่าคาดหวังจริงก็ช่วงบ่ายแก่แล้วกันแต่ถ้ารีบก็ไม่เป็นไรนะครับตั้งใจนิดนึงแล้วกันนะครับแล้วก็อย่าคิดมากช่วงนี้มุมดาวความคิดมากนะครับมันคิดมากมากๆเลยแหละเพราะว่าช่วงนี้จริงๆดาวประจำตัวของคนราศี กันนะครับคือดาวพระพุธนะครับแล้วช่วงนี้ดาวพระเกตเล็งด้วยนะครับดาวพระเกตมันทำให้เราคิดมากด้วยนะ เพราะฉะนั้นก็ช่วงนี้เรียกว่าฟุ้งซ่านมานี้นะครับ ก็มีสมาธิดีๆด้วยกันในการทำอะไรก็ตามในช่วงวันนี้นะยิ้มแย้มแจ่มใสไว้นะครับคิดเลยไม่ออกก็ยิ้มแย้มแจ่มใสครับร่าเริงไว้เดี๋ยวมันจะดึงดูดสิ่งดีๆที่มันทำให้เรายิ้มแย้มแจ่มใสกลับมาได้อีกระลอกหนึ่งนะครับแล้วก็เรื่องของเสน่ห์ของราศีกันวันนี้เสื้อผ้านะครับเน้นนะครับลายๆเข้าไว้ครับอะไรก็ได้ที่มันลายๆเข้าไว้ก็จะเป็นข้าวของเครื่องใช้อะไรที่มันลายๆเข้าไว้แล้วก็อีกอย่างครับวันนี้ใช้สีมงคลนะครับในการใส่เสื้อผ้าจะดีเป็นพิเศษแล้วก็ใครสายมูนะฮะวันนี้พกเข้าของเครื่องใช้ที่จะเรียกว่าเป็นเหรียญเก่าๆหรือว่าอะไรโบราณโบราณนะครับเป็นเครื่องประดับของคุณพ่อคุณแม่โบราณโบราณหรือว่าเก่าๆหน่อยก็ได้นะเออหรือว่าอาจจะใช้กระเป๋าใบเก่าๆหรือว่าของอะไรเก่าๆเออจริงๆนะจริงๆเขาว่าเสื้อผ้าเนี่ยเน้นแบบเก่าๆที่เราเคยไม่ได้ใช้มานานหรือว่าเออปกติก็ไม่ค่อยได้ใช้ก็ได้นะครับประมาณนี้แหละนะโอเคนะครับแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งอ่ะสุดท้ายครับคนราศีกันนะครับช่วงนี้ดวงชะตามีเสน่ห์พอสมควรนะครับคุณจะพูดจะคุยทำอะไรในช่วงนี้ก็เรียกว่ามีคนมาชอบได้ง่ายขึ้นนะครับใครที่โสดก็เริ่มที่จะมีรอยยิ้มนะครับแต่ว่ามันรู้ยิ้มแล้วหุบต่อหรือเปล่านะเพราะว่าบางทีถ้ามีคนเข้ามาแล้วเราคุยด้วยแล้วไม่ค่อยพอใจแล้วก็โอ้อีกแล้ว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 นะครับ ไม่เอาอีกแล้วอะไรประมาณนี้นะก็ดูดีๆแล้วกันนะครับพูดกันยากเพราะว่าแต่ละคนก็เจอกันแตกต่างกันเนาะจะให้แนะนำคนไหนมันก็มีนะบางทีแบบมาดูดวงแนะนำคนไหนดีอะไรเงี้ยนะครับ บางทีเอามาให้ดู สี่ห้า คนก็มีนะครับแล้วก็ในดวงก็ไม่มีสักคนก็มีเหมือนกันนะโอเคไม่ไม่ค่อยว่ากันแล้วกันนะขอบคุณที่ติดตามนะครับแล้วก็ใครที่ฟังคลิปนี้ช่วงกลางคืนนะครับนอนหลับสบายนะครับนอนหลับฝันดีรวมถึงใครฟังคลิปนี้ช่วงวันเสาร์นะครับก็ขอให้เป็นวันที่มีความสุขมากครับทำอะไรก็ เอ่อเรียกว่าสำเร็จนะครับสมปรารถนานะครับแล้วก็เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยครับเป็นกำลังใจครับสวัสดีครับ